ลิเวอร์พูลโดนนำก่อนพร้อม comeback ได้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลโดนเลสเตอร์ซิตี้นำไปก่อนตั้งแต่ในนาทีที่ 3 เลย โอ้โหนำไวเลยนะคะ แต่ก็สามารถมารัว 3 ลูกในช่วงครึ่งหลังได้ แล้วก็จบที่สกอร์ดีสกอร์เดิมเลยนะคะ 3 ประตูต่อ 1 สกอร์ยอดฮิตของลิเวอร์พูลเลยค่ะ สำหรับเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ผ่านมานะคะลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ที่ 3 ประตูต่อ 1 นะ ยิงสกอร์นี้มา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นชัยชนะ 7 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการของลิเวอร์พูลโอ้โห สกอร์ยอดฮิตจริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบ รักสกอร์นี้งวดนี้ต้องเข้าแล้วนะ 3113 สำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ 11 ตัวจริงนัดนี้มีแค่เคอร์ติสโจนคนเดียวเท่านั้นที่ยืนเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมขณะที่เลสเตอร์ซิตี้นะคะก็เปลี่ยน 10 คนเหมือนกันจากเกมในแชมเปี้ยนชิพนัดล่าสุดเนาะเริ่มเกมมาเป็นเลสเตอร์ค่ะที่ทำประตูขึ้นนำเร็วอย่างที่บอกนะคะในนาทีที่ 3 เท่านั้นค่ะจากเกมโต้กลับเร็วคอซาซิมิการค่ะเสียหลักล้มหลังจากนั้นก็โดน pressing สุดท้ายเลสเตอร์สวนกลับมาเปี้ยงเดียวจอดไปเลยนะคะนำ 1-0 อย่างรวดเร็วจากเคซี่แมคเคเทียค่ะซิมิกาก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างนะคะจากลูก 1-0 ที่เสียไปที่เขาเอาตัวรอดจากการโดนลุมไม่สำเร็จเนาะแต่โดยรวมแล้วถือว่าเกมนี้เล่นได้อย่างโอเคเลยนะแย่งบอลได้ 5 ครั้งจ่ายบอลเข้าเป้า 93.9% พยายามแก้ตัวจากความผิดพลาดที่ได้สร้างไว้ในช่วงต้นเกมนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยหงครองบอลได้เยอะกว่ามีโอกาสเข้าทำได้หลายครั้งเลย แต่ก็ไม่เป็นประตูสักทีนะคะซึ่งจบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลโดนนำ1ประตูต่อ0กองแช่งก็คือแบบว้าวุ่นกันเลย พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะคะใช้เซตเดิมลุยต่อและลิเวอร์พูลพยายามเข้า pressing หนักขึ้นแรงขึ้นคือถ้าเสียบอลปุ๊บเนี่ยต้องแย่งกลับคืนมาให้ได้ไวที่สุดเลยและมาถึงในนาทีที่ 48 นะคะเลสเตอร์แย่งบอลได้เตรียมบุกสวนกลับค่ะแต่ว่าซิมิการ์ดเนี่ยวิ่งไปขวางบอลได้ก่อนจนกองหลังของเลสเตอร์เนี่ยสาดบอลเคลียร์ออกมาแล้วก็โดนวัตาลุเอนโดนะคะตัดบอลได้เอนโดจ่ายให้กาเวนแบกค่ะซึ่งส่งต่อให้กับโคดี้กักโปซัดเสียบมุมเข้าไปตีเสมอ1ประตูต่อ1โอ้โหเรียกได้ว่าชาวดัตช์2คนนี่คือเขาประสานงานกันเลยนะคะ ลิเวอร์พูลตีเสมอได้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการพลังในเกมรุกมากขึ้นจึงถอดเบนโดกับกาเวนแบกออกนะคะแล้วก็ส่งดาวินนูเยกับโซโบสไลลงมาเล่นในนาทีที่ 65 ค่ะเพื่อต้องการแบบกดดันนะเนาะสะสางให้มันจบภายใน 90 นาทีนะคะเพราะว่าไม่อยากจะไปแบบ เตะจุดโทษกันแล้ว ซึ่งการส่งโดมินิกโซบอสไลลงมานี่คือแบบส่งผลได้อย่างชัดเจน ส่งผลทันทีเลยนะคะ คือลงมาเนี่ยสัมผัสบอลแค่ 4 ครั้งเท่านั้นก็ยิงประตูได้ จากจังหวะยิงไกลค่ะ ยิงนอกกรอบเขตโทษไปเลย ลูกนี่พุ่งเป็นจรวดเลยนะคะ ทุกคนแบบ สวยมาก ลูกนี้คือแบบสตีวีจีสตีวีจีเลยโซโบยิงไกลเป็นประตูค่ะ แล้วก็ลิเวอร์พูลสามารถพลิกขึ้นมานำได้ 2-1 คือนับวันนี่โซโบยิ่งเหมือนเจอหลาดไปซะทุกทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าการวิ่งผ่านไปทั่วสนาม การยิงไกลคือแบบโอ้โหก๊อปกันมาเลยนะ ก็ไม่แปลกนะคะที่เขาจะก๊อปเจอหลาดเพราะว่าโอ้โหเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจอหลาดเลยนะคะ ในการเล่นฟุตบอลแล้วก็มีรอยสักคำพูดของเจอหลาดไว้ที่แขนของตัวเองด้วยนะ ทัดใจอะได้ใจสุดๆสำหรับลูก 2-1 นี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับวาตารุเอนโดนะคะ เขาทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะ ก็เป็นจังหวะที่ดาวินนูเยสค่ะเลี้ยงแหวกเข้าไปตรงกลางจนโดนเลสเตอร์แย่งบอลได้ บอลก็ทะลักออกมา ก็เป็นเอนโดนี่แหละค่ะที่เก็บบอลได้และพลิกแทงเร็วให้กับโซโบได้เล่นทันทีค่ะ มันเป็นจังหวะที่แนวรับของเลสเตอร์เนี่ยยังไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็เปิดช่องว่างเยอะ โซโบก็เลยซัดไกลเป็นประตูพลิกขึ้นนำในที่สุดนะคะ เกมนี้เรียกได้ว่าวาตารุจะไม่อ่อนโยนอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าก่อนเกมเนี่ยมีนักข่าวเคยถามคล็อปนะคะว่าทำไมเอนโดยังดูเหมือนปรับตัวไม่ค่อยได้ คล็อปก็ตอบไปว่าเขาสุภาพมากๆ ใจดีเกินไปตาม character ของคนญี่ปุ่นนะที่ nice มากๆ แต่คนที่จะเล่นมิดฟิลด์ตัวรับในพรีเมียร์ลีกนั้นนะมันจะต้องมีความแบบ hard man ให้เห็น ซึ่งเกมนี้ในนาทีที่ 86 อ่ะเอนโดโชว์ความ bad ออกมานะคะ เข้าเล่นหนักก็ได้ใบเหลืองไปเลย ตามระเบียบเนาะวันนี้ก็ชื่นชมวาตารุเอนโดนะคะที่ทำได้ดีจริงๆนะ และมาถึงในนาทีที่ 79 ค่ะ เคอร์ติสโจนโดนเปลี่ยนตัวออกนะคะ ให้สเตฟานบายเซติชมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทน ช่วงเวลาที่เหลือลิเวอร์พูลก็ครองเกมได้เหนือกว่าเลสเตอร์ ก่อนที่จะได้ประตูตอกฝาลงในนาทีที่ 89 ค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากจังหวะฟรีคิก แต่โดนเลสเตอร์เนี่ยแย่งบอลมาได้ แต่ฮาวิเอเลียสเนี่ยแหละค่ะไล่บอลคืนทันที เอาบอลกลับมาได้อย่างรวดเร็ว พอแย่งบอลได้ปั๊บบอลก็กระเด้งไปทางจาเรลควันซ่าค่ะ ที่เติมขึ้นมาเตรียมรอหม่งลูกฟรีคิกเมื่อตะกี้ ก็กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จะไหลเข้ากลางให้กับดิโอโก้โชตาไขว้ขายิงประตูเข้าไปเป็นประตูตอกฝาลง 3-1 ปิดกล่องอย่างสวยงามค่ะ นี่ถือว่าเป็นแอสซิสต์แรกของควันซ่าเลยนะคะ เกมนี้เล่นได้แบบสมบูรณ์แบบ และในเนียนตาอย่างเช่นเคยค่ะ เกมรับแน่น นัดนี้ควอนซาเป็นผู้เล่นที่สัมผัสบอลมากที่สุดในเกมเลยนะ 104 ครั้ง ไม่ธรรมดา นาทีที่ 90+1 ค่ะลิเวอร์พูลก็ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ คนที่ 4 โดยเปลี่ยนดาวรุ่ง ในตำแหน่งแบ็กซ้ายค่ะ นั่นก็คือลุคแซมเบิร์สนะคะวัย 19 ปี ลงมาสัมผัสสนามเป็นเกมแรกของเขาด้วยนะคะ ในชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเนาะ จบเกมค่ะลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดแอนฟิลด์เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้3-1 เข้ารอบ 4 คาราบาวคัพได้สำเร็จนะคะสำหรับผลการจับสลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนบอร์นมัธค่ะ ซึ่งก็จะเตะกันในช่วง 30 ตุลานะคะลิเวอร์พูลจะลงแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกนะคะ ในวันเสาร์นี้เกมที่เรียกได้ว่าน่าจะยากอยู่นะ เป็นการไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะสำหรับสเปอร์ก็ไม่ได้มีเตะกลางสัปดาห์นักเตะก็ได้พักแข้งแบบยาวๆสดใหม่กันเลยนะคะ เตรียมตัวดีๆ งานนี้ไม่ใช่งานหมูแน่นอนนะ บรรยากาศดีๆแบบนี้กลับมาอีกครั้งค่ะ จากที่โดนนำก่อนก็สามารถ comeback กลับมาได้ทุกครั้งเลยนะคะ ถือว่าพร้อมชนกับทุกทีมไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน หรือว่าเล่นที่ไหน เพราะเราคือเครื่องจักรสีแดงไปลุยต่อ